วันนี้เนี่ยผมคิดว่ากระสุนมีเท่าไหร่นะ ยังไม่ต้องกลัวนะครับว่าเศรษฐกิจมันจะฟื้นเร็วเกินไป วันนี้มันฟื้นช้ากว่าคนอื่น เร่งให้เขาฟื้น catch up ให้เร็วเถอะเพราะมิเช่นนั้นแล้วเนี่ยข้อจำกัดของการฟื้นตัวมันจะยิ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้ววันนั้นมาถึงเนี่ยเราก็ยิ่งลำบากในการฟื้นครับผมคิดว่าเราไม่ควรรอแล้วนะ ถามว่าประเทศไทยฟื้นไหมผมเชื่อว่าฟื้นนะครับแต่ฟื้นได้ช้า เพราะฉะนั้นความท้าทาย มันมีมากกว่านะครับ เราจะเห็นสัญญาณการฟื้นตัวโลกชัดเจนนะครับมันก็เป็นทางเดินขึ้นต่อของไซเคิลวัฏจักรนี้นะครับว่าเศรษฐกิจจะเริ่มเดินกลับเข้าไปสู่สภาพเศรษฐกิจที่เป็นก่อนโควิดครับมันเป็นการฟื้นตัวโดยการนำของ ประเทศพัฒนาแล้วประเทศที่รวยเป็นหลัก ถ้าเราฟื้นไม่ทันเขาเนี่ยความท้าทายหรือข้อจำกัด ของการฟื้นตัวมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆผ่าน ช่องว่างของการทำนโยบายที่แคบลง ผมยกตัวอย่างเช่นนโยบายการเงิน วันนี้เนี่ยนโยบายการเงินเรารู้แล้วครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามเงินเฟ้อมาเนี่ยนโยบายการเงินมันต้องมีแนวโน้มที่จะตึงตัวมากขึ้น โลกนี้เงินเฟ้อมาแล้วแต่ มันมากับ การที่ประเทศยักษ์ใหญ่เขาฟื้นอ่ะแล้วมันมีกำลังซื้อมากขึ้นกำลังซื้อเขาโตเร็วกว่าเงินเฟ้อเขาแล้วเงินเฟ้อเนี่ยมันลิงก์กันทั้งโลกใช่ไหมครับถ้าเงินเฟ้อมาในขณะที่เรายังไม่ฟื้น ผมว่ามันมีข้อจำกัดของการทำนโยบายการเงินมากขึ้นทางด้านการคลังก็เหมือนกันนะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เยียวยา ในอนาคตเราต้องใช้เงินนอกจากเยียวยาแล้วมันควรจะเอาเงินนั้นน่ะมาช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจฟื้น ในขณะเดียวกันถ้าเกิดมันยังมีปัญหาทางด้านเนี่ยต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นเนี่ยดีไม่ดีเงินมันต้องถูกแบ่งไปเยียวยาด้วยนะ เพราะฉะนั้นความท้าทายของการทำนโยบายการคลังก็เหมือนกันครับมันก็จะมีข้อจำกัดมากขึ้น ระยะแรกเนี่ยที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยท่านต้องเยียวยาเพื่อป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจมันหมุนลงไปเรื่อยๆเช่นผมตกงานผมก็ไม่ซื้อของคนขายของขายไม่ได้ก็ตกงานอีกนะแล้วก็ไม่มีรายได้มาซื้อของก็หมุนลงไปเรื่อยๆนะการเยียวยาเนี่ยมันไปช่วยสกัดไม่ให้เศรษฐกิจหมุนลงในระยะต่อไปผมคิดว่ามันก็ต้องพูดกันเรื่องการฟื้นฟูนะวันนี้เราไปใช้บริการร้านอาหารปิดมานานจะเปิดทีเนี่ยท่านก็ต้องฟื้นฟูต้องใช้เงินต้องใช้ทรัพยากรมาเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีมาตรการที่มาช่วยเขาฟื้นฟู มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากถ้าเรารู้ว่ามีคนที่เขาอยากจะเข้าร้านแต่เราเปิดให้ไม่ได้ ผมว่าสุดท้ายมันก็จะเสียไปเลยฟื้นฟูจบไหมไม่จบนะผมว่ามันต้องตามมาด้วยการปรับตัวเพราะว่าโลกหลังโควิดหลายคนก็รู้ว่ามันไม่เหมือนโลกก่อนโควิด พฤติกรรมผู้บริโภคนักท่องเที่ยวก่อนโควิด 2-3 ปีแล้วนะฮะกับวันนี้ไม่เหมือนกันความต้องการสินค้าบริการไม่เหมือนกันก่อนโควิดเราใช้ Grab เราใช้ซื้อของออนไลน์กันไหมไม่เรายังดูเคเบิลอยู่นะวันนั้น <laughs> วันนี้เราก็ดูผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปหมดการปรับตัวก็สำคัญนั้นมาตรการที่ช่วยเรื่องการปรับตัวมีความสำคัญมากในการให้ความรู้ครับโดยการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับการเข้าถึงทรัพยากรต่างๆ แต่วันนี้โจทย์มันจะเริ่มจากการฟื้นมาเป็นเรื่องการปรับตัวมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอย่าลืมว่าจุดตั้งต้นมันคล้ายกันนะครับเพราะทุกคนต้องเผชิญกับพฤติกรรมของผู้ซื้อและผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเหมือนกันถ้าเราเข้าใจได้เนี่ยการปรับตัวเนี่ยผมว่ามันทำได้เลยแล้วมันเป็นการวิ่งนำปัญหา ท้ายที่สุดแล้วเราต้องเข้าใจว่าเราจะต้องปรับตัวอย่างไรการวางยุทธศาสตร์ของการพัฒนาประเทศวันนี้ก็คงต้องเปลี่ยนผู้ประกอบการเองก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันเปลี่ยนไปหมดหลายคนพูดโลกหลังโควิดแต่จริงๆแล้วมันมีการเปลี่ยนมาอยู่แล้วนะครับในเรื่องสินค้าบริการแต่โควิดมันมาช่วยเร่งให้มันเกิดขึ้นเร็วเปิดปุ๊บมันไม่เหมือนเดิมทันทีวันนี้โลกมันเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องคิดใหม่ ก็เป็นเรื่องนี้แหละครับที่เราเห็นทั้งหลายการเข้าสู่ตลาดที่มากขึ้นการเข้าไปมีส่วนร่วมมากขึ้นการให้คนเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการผลิตมากขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยการไปมี partnership เราต้องการมี market access คือต้องการเข้าไปขายแต่จริงๆมันไม่ใช่มันคือการเข้าไปมีส่วนร่วมในการผลิตด้วยต้องคำนึงถึงตรงนี้ให้ดี partner ก็บอกอยู่แล้วต้องทั้งได้ประโยชน์และเสียประโยชน์ขายอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องไปช่วยเขาผลิตด้วยในขณะเดียวกันเราก็ไปซื้อของเขาด้วยก็พึ่งพิงซึ่งกันและกันและท้ายที่สุดแล้วมันก็สนับสนุนให้โตซึ่งกันและกันเรื่องนี้จะสำคัญนะเพราะว่าเรื่องประเด็น geopolitics ในอนาคตจะมีความสำคัญมากขึ้นการคิดวางยุทธศาสตร์ที่เราจะเลือกอยู่ในวงไหนเนี่ยมีความสำคัญมากคิดว่าเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับ supply chain ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นและการเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นในยุคนี้เพราะทั้งโลกวันนี้ทุกคนมุ่งไปที่ New Economy หมดยุโรปเองเนี่ยลงทุนมหาศาลเรื่อง New Economy อเมริกาเองจีนเองญี่ปุ่นเองหมดเลยเราก็ต้องลงทุนในเรื่อง New Economy ด้วยการออกแบบกลยุทธ์ยุทธศาสตร์นะว่าเราจะคบใครบนกิจกรรมอะไรอันนั้นสำคัญที่ผมพูดเมื่อกี้คือเรื่องการหา partnership อันนั้นเป็น strategy ที่1 strategy ที่2คือเราก็ต้องเก่งด้วยตัวเราเองด้วยแต่เรามีฐานแล้วนะแต่เราจะทำให้เก่งอย่างไรเพื่อที่จะคิดเองผลิตเองพัฒนาเองแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเดินไปหา partnership เนี่ยเขาก็รู้ว่าไอ้เนี่ยมีของนะมีของไปให้เขาเนี่ยผมว่าสำคัญหัวใจของการพัฒนาในระยะต่อไปผมคิดว่ามันต้องเป็น inside out เนี่ยแหละเกิดจากการพัฒนาคนของเราเองเราบอกว่าเราอยากเป็นประเทศที่มีความสามารถในการแข่งขันถูกไหมฮะเราอยากเป็นประเทศที่แข่งได้เก่งได้ประเทศมันคือองค์ประกอบของคนทุกคนเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันก็ต้องทำให้คนในประเทศเก่งปฏิเสธไม่ได้แล้วเราต้องทำให้คนทุกคนมีส่วนร่วมในการผลิตมากขึ้นสมัยก่อนเรามีเจ้าใหญ่นะเป็นผู้นำไม่เป็นไรแต่ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้มันถึงจุดละว่ามันต้องให้คน SME นะมีส่วนร่วมในกระบวนการผลิตมากขึ้นคนที่เป็นรายย่อยนะมันมีส่วนร่วมมากขึ้นแล้วท้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะเกิดจาก inside out ออกไป เดี๋ยวเศรษฐกิจกำลังจะฟื้นละแต่เราห้ามลืมนะว่าเรายังมีปัญหาโครงสร้างทางเศรษฐกิจอยู่เหมือนเวลาที่ฝนตกอ่ะแล้วเราก็บอกว่าหลังคารั่วนะเดี๋ยวแดดออกแล้วเราจะไปซ่อมหลังคาแต่พอแดดออกปุ๊บเราก็ดีใจฮะออกไปเต้นแล้วเราก็ลืมซ่อมหลังคาทุกครั้งและไอ้รูรั่วเนี่ยมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเศรษฐกิจไทยมันก็เป็นอย่างนั้นวันนี้ขอให้ตระหนักรู้นะแล้วก็อย่าลืมนะว่าเมื่อเศรษฐกิจฟื้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรื่องส่งออกมากิจกรรมดีเปิดประเทศมาแล้วเราก็ลืมในการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างอีก แล้วท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดมันมีปัญหาแบบนี้วนกลับมาอีกเนี่ยคราวนี้ก็หนักละเพราะมันยิ่งไปซ้ำเติมไอ้รูที่มันใหญ่อยู่แล้วให้มันใหญ่ขึ้น ก็สิ่งที่กังวลที่สุดก็คือนั่นแหละครับก็ตกรถคราวนี้ไม่ใช่รถประจำทางในเมืองนะแต่ว่าเป็นรถข้ามจังหวัดไกล ตกยาว